สวัสดีครับวันนี้ช่อง Teetee นะครับวันนี้ผมก็จะมาอัด map ที่ชื่อว่า The Tunnel นะครับนะซึ่ง map นี้เป็น map หนีผีรถไฟนะครับนะไปเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลย ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาใน map แล้วนะครับนะซึ่ง map นี้มัน ก็จะเป็น map รถไฟนะครับนะ ขออภัยที่ lag นะครับนะเนื่องจากโปรแกรมอัดหน้าจอผมไม่รู้เป็นไรแล้วผมก็หาวิธีแก้ไม่ได้ ก็ขอโทษจริงๆนะเดี๋ยวผมอาจจะ ไม่แน่ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปสักพักเพราะว่าโปรแกรมนี่แหละ ผมจะไปหาวิธีแก้มาให้ได้ ว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้ โอเคเราก็เข้ามาในนี้เลย เราจะเข้าไปใน รถไฟ อ้าวมันขับออกมาไม่ใช่เหรอ เออมันขับออกมานี่ อ้าว เริ่มจะเข้ามาทำไม รอผู้เล่นคนอื่น เนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันแหลกๆนั่นแหละเพราะว่าโปรแกรมอัดหน้าจอผมไปเลยไม่รู้อาจจะเปลี่ยนโปรแกรมอัดหน้าจอแต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นโปรแกรมอะไรนะ เดี๋ยวมันจะแหลกๆก็หาวิธีแก้ยังไงก็ไม่ได้ ผมไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรผมไม่รู้จะหาวิธีไหนละ เว้ยนี่ไงไปละ แต่ต้องหนีรถไฟ ผี หนีรถไฟบ้านะ <laughs> นั่นแหละ นะเข้ามาแล้ว เย่โอ้ ไงเข้ามาละ โอ้โห ยังไงทางอยู่ตรงนั้น หน้าผมมืดมากเลยตอนนี้ โห เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย อ๋อใกล้ละ อ้าวทำไมมันถอยกลับอ่ะ มันถอยกลับใช่ไหม โอ้นี่ไงมาละ Tunnel มาเข้าไปละแล้วก็มีรถไฟตรงนี้ เราสามารถก้มหน้าได้เนี่ยเห็นไหม โอ้โหคุณมาแค่นี้เหรอถึงตอนแรกคุณนั่งกันตั้งเยอะ มา นี่ตอนนี้ก็มีรถไฟขับผ่าน โอ้เดี๋ยวนะ ผมโดนรถไฟผลักด้วยเหรอเนี่ย เออมีอย่างงี้ด้วยผมเพิ่งรู้ โอเคอุ๊ยข้างหน้า นั่นไงรถไฟ Thomas มาแล้ว ใช่มันคือรถไฟ Thomas ถ้ามันสว่างทุกคนจะเห็นว่ามันคือ Thomas นะ มันเป็นการ์ตูนเด็กๆชอบดูตอนเด็กๆค่ะหลายหลายคนก็คงต้องเคยดูการ์ตูนเรื่อง Thomas แหละ ไปเราต้องหนี เราต้องผจญภัยออกจากที่นี่ให้ได้เนี่ยรถรางเราแฮงไปละชนละ มาแล้วเราต้องรอดให้ได้ ถ้าเราผ่านก็โอเค ก็ผ่านอะ มาชึบโอเคแล้วก็เราก็ต้องมาตรงนี้โอ้โหชึบ แล้วโอ้โหตรงนี้ออกมาข้างนอกนี่รถไฟพังอู้มีระเบิดด้วย โอ้โหผมไม่ได้ยินเสียงเลยขอเปิดเสียงแป๊บนึง นี่ เปิดเสียงดังขึ้นดังเลย เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเปิดก็ได้จริงๆแต่แบบดังมากเลย คนอื่นหายไปแล้วอ้าวเหลือแต่ผม อ้าวคนเขาหนีกันหมดละ คนเขาหนีผม ไม่หรอกเขาตายกันหมดละ นึกว่ายังเหลือกันอยู่เนี่ยเหลือผมคนเดียวแล้วเนี่ยตอนแรกเหลือตั้ง 3-4 คนตอนนี้ เหลือผมคนเดียวละโอ้โห เอาหนีหนี หนีหนี หนีมาตรงนี้ชึบ ยังไงรถไฟ Thomas โอเคอุ้ย ตกใจหมด ผมก็เห็นแล้วผมก็แปลกใจว่าแบบมันไม่โหลดเพราะอ๋อมัน <laughs> jump scare ถือไฟฉายได้นะสำหรับคนที่อยากถือแต่ว่ามันก็สว่างแล้วจะถือทำไม เอาไว้ตอนมืดๆแล้วค่อยถือ มาแล้วมาแล้วรถไฟดูหน้า Thomas สิทำไมเป็นอย่างนั้นอะ โอ้โหหนีก่อนหนีก่อน มีไฟตรงนี้ด้วย เนี่ยแถวนี้มืดก็เปิดไฟฉายเอาได้ไฟมันก็มีไฟอะแต่มันไม่ค่อยสว่าง เราเปิดไฟดีกว่าโอ้โห Thomas หมุนได้ ไปหนี โอ้โห Thomas ไกลเรามากเลย เราต้องรีบหนีก่อน อุ้ยหมุนอุ้ย ตกใจหมดเมื่อกี้มี ผี Thomas ตรงนู้นด้วย jump scare รอบสองทำไมต้อง jump scare สองรอบด้วย โอเคชึบอันนี้น่าจะอย่าโดนถังถ้าไม่งั้นจะระเบิดมั้ง เพราะว่า ผมเคยเล่นมาแล้วแล้วมันก็ระเบิด โอเคชึบ มาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ชึบ แล้วก็มาตรงนี้ โอเค ตรงนี้เหมือนจะถนนจะปิด โอเคแล้วเราก็เดินมาได้ยัง ยังไม่ได้ ยังไง Thomas ใกล้เรามากละ เปิดให้เดินเถอะ เปิดโอเค Thomas ก็จะไป มีรถไฟมาชึบ แวว เว้ย เอาเดินมาตรงนี้ก็ตายเหรอ เอาผมเพิ่งรู้เดินมาตรงนี้ก็ตาย งั้นไม่เป็นไรเอาใหม่รอบต่อไปเราต้องรอด รอบนี้เราตาย แล้วก็จะ teleport กลับมาแบบต้นฉบับคือแบบ The Tunnel แล้วก็จะมีเสียงเพลง นี่เสียงเพลงกันมาเรามาอยู่กับคุณไอ้เนี่ย คุณหมวก ไปเถอะ โอ้โหจะได้ไปไหมเนี่ยเอาเป็นว่าผมตัดไปตอนที่เราเข้าไปในนั้นเลยเหรอ โอเคตอนนี้เราเข้ามาใน map The Tunnel ละ นะ ซึ่งเราก็กลับมาคนเดียวแล้วไหนตอนแรกมีสองคนอยู่เลย เสียงยังดัง นี่ อยากเห็นหน้า Thomas ชัดๆก็มาดูตรงนี้ได้ เราควรไปไหมไม่ควรไปตันตรงนี้แหละ ไป โหรถไฟรีบไปนี่ มันมีวิธีการดูคือกดชิปล็อกมันก็จะเห็นหมดเลย ว่าอุ้ยรถไอ้ Thomas มาละ ไปเหอะให้ไปเหอะ เสียงโคตรดัง หมดแล้วนี่ไงไป โอเค ชึบ แล้วก็หนี นี่ไงรถเราพังละ รถที่เรานั่งเมื่อกี้ น่าจะเป็นเพราะไอ้ Thomas ไอ้ผี Thomas นั่น โหตรงนี้ระเบิด โอ้โหตรงนี้จะมีระเบิดใช่ไหมตูม ระเบิดจริงด้วย ระเบิดได้ตอนเรามาพอดีโอ้ยหนีก่อนหนีก่อน ชึบขึ้น แล้วก็มาตรงนี้ชึบ โอเค แล้วเราก็ Thomas อยู่ไหน โอ้โหอย่าโดนมันฆ่าเด็ดขาด อันนี้ก็อย่าโดนน้ำเขียวๆเนี่ยไม่งั้นตาย มันคือน้ำเอเลี่ยน ซึ่งก็ไม่รู้มันคือน้ำอะไรน่าจะเลือดเอเลี่ยนมั้ง ชึบโอเคแล้วก็หนีออกมาได้ตรงนี้มี jump scare 3 2 1นี่ที่ก็ไม่กลัวแล้วแต่ตอนมา แบบตกใจเลยสะดุ้งเลย ฮะ โอ้ตรงนี้หมุนอีกละ หมุนหมุน Thomas หมุนหมุน โอ้ Thomas มาละแล้วก็แค่เดินไป ถึงตรงนู้น ผมไม่ได้บอกท่านผู้ชมมันสามารถเปิดปิดไฟฉายได้นี่ เปิดได้เปิดปิดได้แบบนี้เลย โอ้โห Thomas มาละนี่ โอ้ยหมุนได้ละ นี่หมุนละ ปลา Thomas กำลังหมุนหมุนอยู่ แล้วทีนี้เราก็ห้ามตายตรงนี้เพราะเมื่อกี้เราตายตรงนี้นะ โอเคอุ้ย มาอีกแล้วนะ jump scare เนี่ย ลืมไปเลยว่ามีสองที่ อุตส่าห์จำที่แรกได้สุดท้ายก็ตกใจที่สอง ชิปโอเค ก็ มาอย่างนี้หลบอย่าให้มันโดนถัง อย่าให้โดนถังน้ำมัน โอเคแล้วก็มาตรงนี้ โอ้โห ชึบอย่างนี้แล้วก็ชึบตรงนี้ตรงนี้ มาแล้วก็มาอย่างนี้ชึบ โอเค ต่อไปเราก็ต้อง หยุดตรงนี้แล้วเราก็รอ Thomas มา ไม่รู้จะหยุดรอทำไม เนี่ยเรารอดูรถไฟตรงนั้นมันมายังไง โอ้ Thomas มาแล้ว ให้ไปเหอะให้ไปเหอะโอเค แล้วรถไฟก็จะมานั่งไงมาละ แล้วก็แบบนี้ แล้วรอด แล้วก็รถไฟก็ อุ้ย รถไฟก็ไปให้มันเล่นเล่นคนเดียวรู้สึก กลัวยังไม่รู้ ไม่มีคนเล่นด้วย ไม่มีเพื่อน ตรงนี้คืออะไรผมไม่เข้าใจ รถไฟพังเหรอ รถไฟพังตรงนี้เหรอคืออะไร มีไฟตรงนี้ด้วย มีใครเอามาตั้งไม่รู้ อันนี้ก็เปลี่ยนเลน ซึ่งเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้ทำอะไรไม่ได้เลย โอเค นี่ก้มหน้าดูพื้น และ Thomas ก็มาแล้ว เห็นไหมมืดมาก ตาสว่างเชียว ไปหนีหนีหนีโอ้โห ดูหน้า Thomas สิ เออ ให้ไปสักที แล้วมาใกล้มากเลย อุ้ย โอ้มี jump scare 3ที่แล้วเนี่ย โล่งๆอย่างนี้ไม่แน่อาจจะมีอีก แถวๆนี้แหละ ผมรู้สึกระแวงว่ามันจะมีตรงนี้ โอเค ไม่มี รอด เราปลอดภัย แล้ว Thomas ก็มาแล้ว โอเค นี่เดี๋ยว ทำไมตรงนี้ไม่มีไฟ อย่าบอกว่ามันจะมี jump scare อีก อย่าบอกว่ามันจะมีอีก เนี่ย มันไม่มีไฟเนี่ย อย่าบอกว่ามันจะมี jump scare นั่นไง ผมว่าแล้วมันต้องมี อันนี้อะไร มันเหมือนจะออกนอกโลก ผมอ่านไม่ทัน เราต้องหนีกัน มีโลก มีดาวเสาร์ อันนี้ดวงจันทร์ แล้วก็ดาวอังคาร แล้วก็นี้น่าจะเป็นพระอาทิตย์มั้ง อันนี้ ไอ้ โอ๊ย ฮะ เดี๋ยวนะ ตกได้ด้วยเหรอ อุ้ย แล้วนี่ไฟฉายแล้ว โอเค งั้นเราลองอีกรอบหนึ่ง โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่เดิมแล้วนะครับ และซึ่งตอนนี้ เราก็มีเพื่อนแล้วนะ ก็คือคุณผู้หญิงคนนี้นะ ที่เขายังรอดอยู่กับเรา ซึ่งรอบนี้เราต้องห้ามตายนะ เพราะตรงนี้มัน ผมนึกว่ามันจะมีกำแพงล่องหนกันไว้ แต่จริงๆไม่นะ เพราะฉะนั้นก็ห้ามตาย โอเค เราก็รอดมาได้ และหวังว่าเราจะไม่ตายอีกในต่อไปนี้ เพราะผมขี้เกียจย้อนกลับไปเล่นใหม่แล้วผมเล่นใหม่3รอบแล้วนะ โอเค แล้วก็ต้องอ้อมหน่อย อ้อมนิด อ้อมหน่อย และเราก็ถึงบริเวณนี้ ซึ่งมันก็คือ เราออกมาข้างนอกได้แล้ว แล้วกับคุณผู้หญิง อยู่ตรงนั้น อันนี้เราต้องระวังห้ามตก ถ้าตกนี่เราตายเลยนะ นี่ และเราก็อยู่ข้างนอก อุ้ยข้างนอกแบบสวยมากเลยดูดิ เห็นไหม นี่ อุ้ย รู้ไหม ผมเคยเล่นแบบนี้ ผมเคยตายเพราะไอ้เรือตกมาทับผมนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนเล่นทุกคนก็ต้องระวังไอ้นั่นด้วย เพราะว่า <laughs> นั่นแหละ ไม่รู้เขาจะใส่มาทำไม แล้วคุณผู้หญิงก็ตามเรามาติดๆเลย พร้อมกับไอ้ Thomas เห็นข้างหน้านั้นไหม นั่นคือประตูแห่งเส้นชัย ข้างหน้ามันมีอะไรเหรอ ผมจำไม่ได้แล้ว มันคือ รถไฟล้าง โอ้โห เป็นแบบรถไฟ Thomas อุ้ย Jump scare อีกแล้ว โอ้โห มาบ่อยจัง jump scare เนี่ย มา นี่คือ Thomas ร้างทั้งหมดไอ้รถไฟร้างแล้วเราก็ผ่านออกมาได้แล้ว แล้วเราก็เข้ามาในประตู แล้วก็มีไอ้ Thomas นี่คืออะไร แล้วเราต้องทำอะไรต่อ อ่ะเราตามคุณผู้หญิงไปแล้วกันเพราะเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคุณผู้หญิง อ๋อเราคือเราต้องเดินมาตรงนี้ใช่ไหม เหรอ เออใช่ ก็แสดงว่าเราผ่านแล้ว เย้เราผ่านแล้วเพราะมันกลับพาเรากลับมาใน map แล้ว ก็ถือว่าเราผ่านแล้วนะ ก็ถ้าใครอุ้ยนี่ไง คุณผู้หญิงก็ยังอยู่ คุณผู้หญิงอยู่ คุณผู้หญิงยังอยู่เหมือนเดิมเลยเนี่ย คุณคนเดิมเลย ผมจำได้ นี่ไงไอคนเนี้ยไอคนไอตัวเอ็มอะแต่เขาออกไปละเออ ก็เอาเป็นว่าคลิปวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงนี้ครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงนี้ค่ะ บ๊ายบาย